สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องตำนาน จอมยุทธภูตถังซาน ตอนที่ 4 เข้าร่วมนิกายถัง ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าผมอ่านเรื่องนี้อยู่นะครับ ช่วงหลังๆมันมากผมอ่าน หยุดไม่ได้เลยนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ใจหายหมดเลยนึกว่า จะไม่ได้กินปลาย่างฝีมือเจ้าอีกแล้วละซะอีก อย่าทำให้ข้าเป็นห่วงอีกนะรู้ไหม ถ้าเจ้าตายไปข้าจะทำยังไงล่ะ ในที่สุดเสี่ยวหาของข้าก็ตื่นสักที ห่วงแต่เรื่องกินหรือไงเจ้าน่ะ ข้าเป็นห่วงเขาต่างหากแต่เรื่องปลาย่างก็เกี่ยวนิดหน่อยอะนะ อย่าทำอะไรแบบนี้อีกรู้ไหมเจ้าดูดซับวงแหวนของลิงตัวนั้นไปแล้วเหรอ อยากจะทดสอบพลังดูหน่อยไหม พลังวิญญาณของข้ามันเพิ่มขึ้น แถมมีวิชาผุดขึ้นมาในหัวด้วยพี่เพ้อฝันพูดจริงนี่นา เย้ ท่านแม่เห็นไหมครับฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ได้เป็น Spirit Master แล้ว เจ้าเห็นไหม เหมือนตาของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นะเมื่อกี้ว้าข้าตื่นเต้นจังเลย เราสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังวิญญาณ ใช่ คุณสมบัติของเขา ของเจ้าหรือเปล่านะ แต่ทำไมตอนเจ้าดูดซับวงแหวนของลิงมันถึงกลายเป็นคุณสมบัติได้ล่ะน่าแปลกจริงๆสปิริตของข้าคือ Spirit Eye น่ะ ถึงแม้มันจะผิดธรรมดาไปสักหน่อยแต่มันก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวล่ะนะ Spirit Eye เหรอเท่จัง ไม่อยากจะเชื่อ ถ้างั้นเราก็น่าจะช่วย หาวงแหวนที่มันเหมาะกับเจ้าให้ได้ พวกเขาคิดว่าข้าดูดซับวงแหวนของลิงบาบูนสุนัขไปสินะ วงแหวน10 ปีเป็นสีขาวเขาคงไม่เอาอะไร คงไม่เอะใจอะไรมากหรอกมั้ง แต่จริงๆแล้ว มันคือล้านปีวงแหวนล้านปีฮ่าฮ่า ว่าแต่พวกเขามาที่นี่ทำไมกันนะ ดูเจ้าสิเลอะไปหมดแล้วดีนะที่เรามาทันเวลา เจ้าคงรู้แล้วสินะว่าป่า ฉิงลั่วน่ะอันตรายขนาดไหน มันถึงเป็นเขตหวงห้ามไงล่ะ ข้าและเป๋ยเป๋ย จะเป็น Spirit Master ที่ เลเวลค่อนข้างสูงดังนั้นถ้าอยากให้ช่วยก็บอกนะ เราจะปกป้องเจ้าเอง เซียวหยาเจียเจีย และพี่เป่ยเป่ยพวกเขาดูแลเอาใจใส่ข้าดีมาก ข้าไม่ควรโกหกพวกเขา ความจริงแล้วข้าน่ะ เปลี่ย ปงโดนเขี่ยหัวนะครับ โง่จริงเปล่าฮะ อย่าบอกพวกเขาเรื่องข้านะ เฮ้อ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกังวล แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อจากนี้ล่ะ ข้าตั้งเป้าหมายว่าจะเป็น Spirit Master มาตลอด แล้วหลังจากนั้นล่ะ เสี่ยวอวีฮาว เจ้ามีพี่น้องหรือเปล่า <coughs> จุดจุดจุด ข้าไม่มีครอบครัวหรอกครับ มีแค่ข้าคนเดียว จุดจุดจุด เยี่ยมไปเลย เจ้าหมายความว่าไงนะ ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มาเข้านิกายเราสิ เราจะต้องเป็นนิกายที่แข็งที่สุดในทวีปให้ได้ บางทีวิชาของพวกเราอาจจะเหมาะกับเจ้าก็ได้ นิกายเหรอ นิกายของท่านชื่อว่าอะไรล่ะ นิกายถัง เราจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในทวีปให้ได้ นิกายถังเหรอ นิกายถังนั่นน่ะหรือ ได้ยินมาว่าพวกเขา ได้ตกลง แต่ก็ยังถูกจัดให้อยู่ ในระดับสูงผู้นำคนแรกคือผู้ที่ปฏิวัติการปกครองของทวีป ต้าหลัว นะ ทวีปต้าหลัวเอาชนะ ดินแดนสุริยันจันทราได้ และรวมทวีปเป็นปึกแผ่นได้ เพราะถังซานเป็นผู้ก่อตั้ง ในตอนนั้นนิกายถังเป็นนิกายที่แกร่งที่สุด ในทวีปแถมถังซานที่เป็นผู้นำก็สามารถก้าวข้ามระดับเจ้าแห่งภูตไปสู่ระดับพระเจ้าได้ เซียววี เจ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับนิกายถังหรือเปล่า ข้ารู้ครับ แต่ไม่รู้ว่ามัน ตั้งอยู่ที่ไหน ตอนนี้นิกายถังไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกสิ่งถูกช่วงชิงไป ข้าคือผู้นำและเป่ยเป่ยเป็นศิษย์ เพียงคนเดียวของข้า นิกายเรามีแค่สองคน หลังจากเข้าร่วม นิกายถังแล้ว ข้าจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เจ้าต้องฝึกฝนให้หนักเพื่อช่วยเหลือนิกายในยามคับขัน นิกายถังน่ะยังไม่ถูกทำลายโดยสมบูรณ์หรอกนะ วิชาของพวกเรายังอยู่และโรงเรียนที่ดีที่สุดอย่างเช็ค ก็ให้ทุนการศึกษาเราเป็นทุกๆปีด้วย หากเข้าร่วมนิกายเราเจ้าก็จะได้รับทุนด้วยแต่เจ้าต้องพยายามให้หนักไม่งั้นเจ้าจะเสียทุนไป ได้ การเข้าร่วมนิกายเราไม่ง่ายหรอกนะ เพราะถึงเราจะเสื่อมโทรมแต่เรายังต้อง เป็นนิกายอันดับหนึ่งให้ได้ หากเจ้าปฏิเสธทีหลังเจ้าจะกลายเป็นกบฏ และข้ากับถังหยา ต้องลงโทษเจ้าไม่ว่ายังไงก็ตาม <coughs> ข้ารู้พี่เป่ยเป่ย แม้ข้าจะไม่มีครอบครัวและอายุยังน้อยแต่ข้าก็ผ่านอะไรมามาก และข้าเชื่อใจท่านที่เล่าความจริงทั้งหมดของนิกายให้ข้าฟัง นั่นแปลว่าพวกท่านจริงใจต่อข้า ข้าจะเข้าร่วมนิกายถังและช่วยพวกท่าน กู้คืนชื่อเสียงและเกียรติยศกลับมาให้จงได้ ข้าอวีหาวขอคารวะท่านอาจารย์ อวีหาวเข้าร่วมนิกายถังและ เข้าไปในป่าฉิงลั่วพร้อมกับอาจารย์ถังหยาและพี่เป่ยเป่ย ระหว่างทางเป่ยเป่ยก็อธิบายวิชาของนิกายถัง ให้อวีหาวฟัง วิชาลับแห่งสวรรค์ของนิกายถัง สามารถเร่งพลังวิญญาณให้พัฒนาได้ไวขึ้น มีทั้งฝ่ามือหยกเนตรสวรรค์เล่น กรงเล็บมังกร กระเรียนเงา พูดลวงตาและวิธีรักษาพิษ เป่ยเป่ยมอบ 24 สะพาน ชมจันทร์ให้อวีหาวเป็นการต้อนรับ เซียวอวี วิชาเนตรสวรรค์เล้น น่ะเหมาะกับเจ้าที่สุดแล้วนะ หากเจ้าฝึกมันไปจนถึงระดับสูง มันจะต้องเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากเลยล่ะ เพราะเจ้ามีสปิริตอายไงล่ะ เมื่ออวีหาวไม่เข้าใจเป่ยเป่ยจะอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด อวีหาวฝึกวิชาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป่ยเป่ย ไม่ใช่แค่คนใจดี แต่ยังดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีด้วย เขาเล่าให้อวีหาวฟังทุกเรื่อง อวีหาวนับถือพี่ชายคนนี้มากขึ้นและชอบเขามากขึ้น สุดยอดท่านจัดการมันโดยไม่ต้อง มองด้วยซ้ำแต่ข้าสามารถ ถูกไอ้ตัวนี้ฆ่าตายก็ได้ เดี๋ยวเจ้าก็เก่งเหมือนข้าเองแหละ ข้าเกลียดอสูรที่โจมตีมนุษย์ก่อนที่สุด อาจารย์เสี่ยวหยาสุดยอด จุดจุดจุด เสี่ยวหยาระวัง ตึง อะไรกันเนี่ย ระวังนะมีแก๊สพิษด้วย พิษเหรอแย่ละสิหัวข้าหมุนติ้วเลย เอ๋ ไม่ต้องกลัว เสี่ยวอวีหาวอยู่ข้างหลังข้าไว้ อาจารย์เสี่ยวหยามีวงแหวน100 ปี2 วง พี่เพ้อฝันกำลังสร้างลมเย็นขึ้นมา รักษาแก๊สพิษ แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือเปยเปย ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา อยู่ข้างหลังไว้ ปกป้องเสี่ยวอวีหาว พี่ชายที่มักจะยิ้มแย้มและใจดีกับเขาอยู่เสมอ เป็นครั้งแรก ที่เห็นเขาโกรธ วงแหวน3 วง พี่คงอายุมากกว่าข้าแค่ 4-5 ปี แต่กลับไปถึงระดับนั้น วงแหวน100 ปี2 วงและวงแหวนพันปีอีก1 วง พันเดียวกับอสูร7,000 ปีถังซานภาคแรก นี่มันงูโร มันตินี่นา อสูรพันปีข้าอยากได้ข้าอยากได้ พันปีเหรอ ต้องแกร่งกว่าบาบูนสินะ กรงเล็บมังกรอัศนี ตึง ตึง ว้า อสูรสปิริตตัวนี้แข็งแกร่ง คงต้องใช้เวลาสักหน่อย น่าจะมีอสูรตัวอื่นอยู่แถวนี้ เราต้องปกป้องอวีหาว <coughs> พี่เป่ยเป่ย ปกป้องข้าถึง2 ครั้งแล้ว นอกจากท่านแม่แล้วก็มีเขานี่แหละที่ปกป้องข้า ทั้งพี่เป่ยเป่ยและพี่ถังหยา ไม่ต้องกลัวนะเราอยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะ ยืนดูอยู่เฉยๆไม่ได้ อะไรกันน่ะพลังวิญญาณนี่มัน อวีหาวหรือ ข้าจะช่วยพี่ชายข้าไม่ให้คนไร้ค่าไม่ใช่คนไร้ค่าอีกต่อไปแล้ว พระเอกได้ใช้พลังอายของเขานะครับ ก็จบตอนที่ 4 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไป